โมทนาด้วย แล้วดูมากี่คลิป
เยอะมาก เยอะมากค่ะ
เหรอ
ค่ะ
สาว
แฟนคลับ
ติดเหรอแฟนคลับเหรอใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้
FC ครับ
แล้วส่งให้ลูกชายดูว่าพาแม่มาด้วย
ดูป่ะดูป่ะ โอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
เอา
เหรอ
ไปให้แม่
เคยมาใครเคยเป็นเอามาน้ำมนต์
ลูกชาย
ลูกชายเคยเอาไปเหรอ
เอามาสองครั้ง
ของเขาเหรอตัวเขาใช่ไหม
ขอให้ลูกบอกลูก
วานให้เขามาเอาน้ำมนต์ให้เธอ แล้วเป็นไงบ้างกินเข้าไปแล้ว
โอเคค่ะ
ตอนแรกไม่โอเคเหรอ
เดินไม่ค่อยได้
ตอนแรกเป็นไรนะดังไอ้สัมภาษณ์ไอ้เด้
ไม่ค่อยมีแรงค่ะ
เดินไม่ค่อยได้ไม่มีแรง
แม่
ตอนแรกหมดเรี่ยวหมดแรง
ค่ะค่ะ
อยู่นานแค่ไหนอย่างไร
เป็นปีแล้วค่ะ
เป็นปีเลยเหรอ
ค่ะตอนที่ป่วยค่ะไม่สบาย
ป่วยด้วยอะไรโรค
วัคซีนค่ะ
เธอไปฉีดเหรอ
ที่โรงพยาบาลทำงานที่โรงพยาบาลเขาบังคับให้ฉีดค่ะ
เข้าใจแล้วหลังจากนั้นน่ะต้อง
เริ่มร่างกายเริ่ม drop ลงค่ะ
drop ไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ถึงขนาดแบบว่าหมดเรี่ยวหมดแรง
เดินไม่ได้เลยค่ะ
เดินไม่ได้เลยเหรอ
ค่ะเดินไม่ได้
กี่เดือน
ประมาณ
ที่นอนเนี่ยค้างๆคาๆเนี่ย6
6 เดือน
เดือนเลยเหรอ
ประมาณ6 เดือนที่เริ่มเป็นหนักขึ้น
อ๋อ6 เดือน
เริ่ม drop ลง drop ลง
drop ลง
และดูมากี่คลิป ดูมากี่เดือน
จำไม่ได้จำไม่ได้ค่ะหลวงพ่อดู
ดูไม่ ดูมาตอนเดือนอะไรดูมาเดือนอะไร
ฮะ
ถึงปีไม่ดู
ไม่ดูมาตอนเดือนอะไร
เป็นปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อดูมาก่อนหน้านั้นแล้วก็มามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะดูแล้ว ค่ะพอดูเสร็จเออเราฉีดวัคซีนแล้วมีอาการแล้วหลวงพ่อ
แล้วเลยตัดสินใจบอกว่า
บอกก็เลยอยากได้มาอยากมากินน้ำมนต์ตรงนี้บอกให้ลูกชายมาเอา
ได้ดูจากคลิปอะครับที่หลวงพ่อบอกสอน
ก็เลยขอร้องลูกว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วยไปเอาน้ำมนต์หน่อย
ค่ะ
ตอนนั้นอะมาตอนเดือนอะไร กี่เดือนมาแล้วที่เอาไปให้แม่
หลายเดือน
หลายเดือนแล้วค่ะ
3 เดือน
เกินแล้วครับเกินแล้วครับ
เกินแล้วค่ะ
7 เดือน
6-7 เดือนแล้วค่ะ
6 เดือนเหมือนกัน
ค่ะค่ะ หนูกินมานานละ
มาเอา2 เที่ยว
2 เที่ยว
เที่ยวละกี่ขวด
5-6 ขวดมั้งครับ
5-6 ขวดคิดเงินเด้
แล้วไปผสม
คิดเงินคิดเงิน
เนี่ยเอามาคืน
มันคนละคุณภาพ
ค่ะ
แล้วเธอก็
แข็งแรงขึ้นค่ะรู้สึกเดินได้ค่ะค่ะค่ะ
ดื่มไป 6-7 ขวดมาเลยเหรอ ภายในกี่เดือนที่มันฟื้นขึ้นมา
รู้สึก มันกินเสร็จมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะหลวงพ่อ
ภายในสัปดาห์แรกมันก็รู้สึกว่าเอ้ย
ค่ะค่ะรู้สึกว่ามีพลังขึ้น
เรามีแรงแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะมีแรง
เธอรู้เปล่า มันมีผีอยู่ในวัคซีนด้วย ขอบอก มันมีนะไม่คิดว่าซาตานมันไม่มีผีนะซาตานน่ะตัวผีเลยโอ้มันพวกไอ้เด็กคิวล่าไอ้พวกเนี้ยเขาใช้เวทมนต์คาถา มันผลิตก่อน ไอ้โควิดมาไม่รู้กี่ปีแล้วแล้วมันมีผีด้วยมันมีอะไรด้วยแล้วมันมีเชื้อโรคด้วย แล้วหลังจากนั้นมา ภายในสัปดาห์ฟื้น
ค่ะเริ่มเดินได้เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แรงกลับมายัง
ค่ะแรง
ครบไปยังร้อยยัง
ตอนนี้เกือบแล้วค่ะเกือบร้อยละ
เกือบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วจะฉีดอีกไหม
โอ้คงไม่ละค่ะไข้หวัดใหญ่ก็ยังไม่ฉีดเลยเขาบังคับ
ไม่ได้ไปทำอะไร
ค่ะเขาบังคับก็ไม่ไปไม่ฉีด
เธอเชื่อเปล่าว่าโรคอะไรก็ตามนะที่มันเข้ามาในตัวมนุษย์นะ
หยุดแล้วค่ะ ค่ะ
มันจะต้องหายแน่นอนเพราะคน มนุษย์เนี่ยเขามีอายุขัยอยู่ เขาจะนอนพักไปสัก10 วัน 15 วันเดี๋ยวก็จะฟื้นเองแล้วร่างกายมันจะรักษาเองตั้งแต่ไม่รู้กี่พันปีมาแล้วเขาก็รักษาหายกันเองด้วยธรรมชาติแล้วไปฉีดนี่แหละจะไม่หายเพราะ
ค่ะ
ภูมิต้านทานจะเสียหมดเลย
ค่ะ มัน ลดไปเลยค่ะหลวงพ่อจากที่เราแข็งแรงอ่ะ เหมือนไปทำลายทุกระบบเลยค่ะ
แน่นอนไอ้พวกสาวๆพวกเนี้ย
ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยสาวๆพวกนี้ห้ามไปฉีดเด็ดขาดเลยตอนนี้เห็นป่ะผมร่วงกันเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ
ผิวหนังด้วย
ผมร่วงตอนที่เริ่มป่วยนะคะ
ร่วงครับป่ะ
ร่วงเป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะหลวงพ่อ
ใช่ ทำลายทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ต้องไปฟังเลย
ค่ะ
ว่าใครจะโฆษณาอะไรบังคับไงหนีอย่างเดียวเพราะมันมีที่ไหนมันฉีด1 2 3แล้วก็4 5 6เดี๋ยวมันก็จะฉีดทุกวันเลยเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยว
ค่ะ
โชคดีโมทนาด้วย
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ววันนี้มา
ถวาย
เจอหน้ากัน
ค่ะถวายร่วม
เอาไปถวายสังฆทาน
นะโม